เร็วลุง ลุงเร็วๆหน่อย
ไปก่อน เดี๋ยวก็ตามทัน
แล้วลุง โอ้
โทรศัพท์ก็รู้แหละอยู่แล้ว
ปะโถลุงโทรศัพท์อะไรมาตั้งไว้หน้าบ้านเหรอ และนี่นะครับคุณวิชัยคืออุปกรณ์ที่จะทำให้คุณเนี่ยแก้ปัญหาเรื่องการเสียบกุญแจไม่ตรงรูมันคือที่ล็อกรหัสก่อนเข้าบ้านลุง
ขายของจ้ะ
ไม่ได้ขายที่ผมติดให้แล้วลุงลุงแค่ต้องเซตรหัสแล้วลุงก็กด enter แล้วลุงก็เข้าบ้านได้เลยไม่ต้องใช้กุญแจแล้ว
รหัสอะไร
ลุงแค่บอกรหัสมาเดี๋ยวผมตั้งรหัสให้ลุงเลย
แกก็รู้สิ
ผมรู้ไม่เป็นไรหรอกลุงบ้านติดกันผมปีนข้ามมาก็ยังได้เลย ไม่ต้องใช้รหัสหรอก หาอะไรปะ ใครจะมาฟังลุง
เดี๋ยวคนรู้
ใครจะมารู้
2 2 9 2 2
เดี๋ยวคนรู้ เรียบร้อยลุงแล้วเวลาลุงเข้าบ้านนะลุงแค่กดรหัสแล้วก็กด enter อย่างเงี้ย ปึ๊บเรียบร้อย
เดี๋ยวปิดเข้าบ้านก่อนนะลองดู
ใช่ลุง ได้ลุงลอง